รุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าเหรียญคาร์ลอสสี่นะครับซึ่งเป็นเหรียญสเปนถึงแม้ว่าอายุสองร้อยกว่าปีนะครับราคาไม่แพงนะครับประมาณเหรียญละหนึ่งพันถึงสองพันบาทเองนะครับ
สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้ผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญแถวปั๊มปตทอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าเหรียญคาร์ลอสสี่นะครับซึ่งเป็นเหรียญสเปนถึงแม้ว่าอายุสองร้อยกว่าปีนะครับราคาไม่แพงนะครับประมาณเหรียญละหนึ่งพันถึงสองพันบาทเองนะครับตัวแพงนี่จะเป็นเหรียญเหรียญดอลลาร์นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนี่จะเป็นเหรียญช้างในสมัยรัชกาลที่หกนะครับรุ่นนี้รับซื้ออยู่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเองนะครับ ขอฝากอย่างเดียวนะครับห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับแล้วก็ถ่ายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะครับก็จะเป็น เหรียญที่หนึ่งนี่มีชื่อว่าคาโลลอสซีบางบางคนคนไทยจะเรียกว่าคาร์ลอสซีนั่นเองนะครับจากประเทศสเปนนะครับเหรียญนี้นี่มีอายุสองร้อยกว่าปีนะครับปีที่ผลิตหนึ่งแปดศูนย์สี่ก็ประมาณสองร้อยยี่สิบปีนะครับแม้ว่าอายุสองร้อยกว่าปีนะครับแต่ว่าราคาไม่แพงเท่ากับเหรียญเทดดอลลาร์ที่ผมโพสต์โพสต์กันอยู่นะครับถ้าเหรียญดอลลาร์เนี่ยเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน แต่ว่ารุ่นนี้ถึงแม้ว่าอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคารับซื้อแค่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเองนะครับเพราะว่าอะไรครับราคาถูกกว่าถึงแม้ว่าอายุ ของเหรียญนี่สองร้อยกว่าปีอายุเยอะกว่านะครับ ก็คือว่าความนิยมไม่เท่ากับเหรียญเทดดอลลาร์เหรียญเทดดอลลาร์จะแพงกว่านั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็เหรียญที่สองกับเหรียญที่สามนี่เป็นเหรียญในสมัย รัชกาลที่หกนะครับเหรียญช้างไอราพตนะครับ เหรียญนี้เนี่ยอายุก็หนึ่งร้อยกว่าปีนะครับ แต่ว่าราคารับซื้ออยู่แค่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเองนะครับสำหรับปีปกติแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแพงนี่ก็จะเป็น ปีสองสี่หกหนึ่งเท่านั้นนะครับปีสองสี่หกหนึ่งนี่ หายากที่สุดนะครับ อ่า ราคารับซื้ออยู่ประมาณ ห้าพัน บวกลบนะครับ ถ้าสวยๆก็ ห้าพัน กว่าบาทนะครับแต่ถ้าไม่สวยนี่ราคาก็ลดหย่อนลงมาก็ไม่ถึง ห้าพัน นะครับก็ตามสภาพนะครับ เหรียญพวกนี้เนี่ยผมฝากตลอดนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเงินเนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับนับภาษาอะไรเนี่ยถ้าเราเอาแปรงไปขัดเอาแปรงไปล้างนี่ทำให้ผิวเสียทำให้มีรอยขึ้นมาเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้ ขาวๆก็ราคาก็ก็อาจจะลดหย่อนลงมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีผิวปกติเหรียญนี่ถ้าตามอายุเนี่ยพวกนี้อายุร้อยกว่าปีเหรียญมันต้องดำแบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเหรียญมันจะขาวๆนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นเหรียญนี้นี่เจ้าของเขาอาจจะไม่รู้อาจจะไม่ทราบในสมัยก่อนนะครับอาจจะ ไปล้างมานะฮะเช่นไปล้างกับสไลด์ดีหน่อยที่เขาไม่เอาแปรงไปขัดไม่งั้น ราคาก็อาจจะลดลงมาอีกนะครับอาจจะมีรอยขึ้นมาถ้าเราเอาแปรงไปขัดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์ เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทวาระร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนนี้คือวาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาทส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับอันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับอันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ